สวัสดีค่ะ Meet Tina ฮะ Meet Tina นะคะ หรือว่าครูทีน่านะคะ โอเคฮะ ทีน่าอยากจะมาแชร์เกี่ยวกับเรื่อง Star Seed นะคะ เพราะมีคนนักเรียนหลายคนเลยมาถามทีน่านะว่า เอออาจารย์รู้ได้ไงว่าเราจะเป็น Star Seed แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราเป็น Star Seed อะไรมั่งมาจากตรงไหนมั่งนะคะ หลายๆคนนะจะ question เลยนะคะว่า เอ๊ะเรามาจากไหนเราเป็นอะไรมานี่เรารู้ได้ไงว่าเราจะเป็น Star Seed นะคะ เพราะฉะนั้นอ่ะตอนนี้ทีน่าตั้งใจว่าจะทำวิดีโอที่ว่าพูดเกี่ยวกับ Star Seed แต่ว่าเราก็ยังตอนนี้ทีน่าก็ยุ่งมากเลยนะ ระยะนี้ไม่ค่อยได้ทำวิดีโอมากเลย แต่ว่าจะทำวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องชั้น เพราะจะได้อธิบายเรื่องชั้นให้นักเรียนเข้าใจ เพราะว่าทีน่าสอนมาในภาษาอังกฤษจากนักเรียนอเมริกันมาตั้งหลายสิบปีแล้ว พอเรามาเปลี่ยนเป็นภาษาไทยเนี่ยบางทีมันก็ไม่ใช่ตรงหน่อย และอีกอย่างหนึ่งเราก็ทีน่าพูดไทยได้ชัดแหละแต่ว่าก็ไม่คล่องทุกๆคำหรือจะไม่เข้าใจซึ้งๆทุกๆคำนะคะก็พยายามที่จะเรียนพยายาม โชคดีที่มีครูเกรซเขาช่วยด้วยนะคะครูเกรซเขาเก่งมากเรื่องภาษาไทย โอเคนะคะเพราะฉะนั้นทีน่าอยากจะแบบตอนนี้ก็จะมาพูดมากหน่อยเกี่ยวกับเรื่องชั้นเรียนนักเรียนจะได้เข้าใจนักเรียนคนไทยจะได้เข้าใจว่าหมายถึงอะไร ทุกๆชั้นที่ทีน่าสอนนะโดยเฉพาะใน 26 โปรแกรมเนี่ยทีน่าจะอธิบายเกี่ยวกับทุกๆชั้นในวิดีโอให้คนเข้าใจหน่อยนะคะ อันนี้เราจะมาเริ่ม offer class เกี่ยวกับ Star Seed เพราะมีคนสนใจกันมากกันถาม เอ๊ะคุณทีน่ารู้ได้ไงว่าเราเป็น Star Seed แล้วเรามาจากไหนอะไรอย่างนี้ โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นทีน่าก็เลยโอเคจะมา offer class เกี่ยวกับ Star Seed นะคลาสนี้จะเป็น 2 วันนะ วันแรกเนี่ยทีน่าจะบอกเลยว่าStar Seed ไหนจะ มาที่นี่มาอยู่ที่โลกมนุษย์เข้ามากันเยอะนะคะส่วนใหญ่อันไหนอย่าง Pleiadians อย่างSirians หรือว่าArcturian Andromedians Lyrians นะคะเป็นคำภาษาอังกฤษแต่ที่น่าจะ อธิบายให้ นักเรียนรู้ว่าส่วนใหญ่ กลุ่มไหนจะเข้ามาในโลกมนุษย์เยอะ แต่จริง ๆ แล้วมีเต็มไปหมดเต็มไปหมดนับไม่ได้ แต่ที่น่าจะเอาแบบประมาณสัก 10 หรือ 12กลุ่มมาให้นักเรียน รู้เข้าใจนะ แล้ว ทีน่าจะสอนด้วยทำยังไงถึงจะแบบเอาง่ายหน่อยที่จะ figure out หรืออยากจะรู้ว่า คุณนี่เป็น star seed อันไหนมั่งนะจะอธิบายให้ฟัง แล้วก็อีกอย่างที่ 3 ทีน่าก็จะสอนคุณ การที่ว่าจะเหมือนกับการติดต่อกับเขานี่แหละนะ โอเคนะ เพราะฉะนั้นหลายคนก็อยากติดต่อหรืออยากที่อยากจะรู้ อยากจะ connect กับ star seed ของเขา แต่ว่าไม่รู้ว่าทำไง เพราะฉะนั้น สัปดาห์นี้ทีน่าก็เลยนึกโอเค ทีน่าจะเริ่มสอนชั้นอันนี้นะ จะเป็นชั้นที่ 2 วันนะคะ เพราะว่ามันใช้เวลาเหลือเกิน แล้วเราจะสอนเกี่ยวกับนั่งสมาธิที่ว่าจะ connect กับ star seed ของตัวเองได้ไง หรือว่าเราจะนั่งจนกระทั่งเราเนี่ย ทำยังไงที่ว่าเขาจะมาเข้ามาติดต่อกับเรานะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ก็จะมีการบอกประกาศหน่อยว่าอธิบายหน่อยในวิดีโอนี้ว่าโอเคทีน่าจะเริ่มสอนอันนี้มีชั้นอันนี้ offer ให้สำหรับคนที่ว่าสนใจนักเรียนที่สนใจนะคะแล้วฉันก็คงชั้นเรียนนี้จะเริ่มประมาณกลางเดือนหน้ากลางเดือน 12 นะคะ ก็จะจัดกับอาจารย์เกรซว่าวันไหนเราจะทำกันนะและนักเรียนก็จะได้ถ้าคุณสนใจก็เข้ามาเรียนทางนี้นะคะ โอเคค่ะ จะมีหลายหลายหลายชั้นที่เข้ามาเลยนะคะ เพราะว่าทีน่าก็รู้สึกดีใจนะคะ ที่ว่าคนไทยเริ่มตื่นกัน เพิ่งมาตื่น คนไทยนี่เพิ่งเริ่มมาไม่นานนี้เองที่ความสนใจเรียกว่าตื่นเป็นกรุ๊ปใหญ่เป็นกรุ๊ปใหญ่นะคะ ถ้าจากอาจารย์ Dolores Cannon เนี่ยเขาก็บอกเนี่ยแหละเนี่ยเราเป็นกรุ๊ปที่3นะคะ และเป็นกรุ๊ปที่ว่ากรุ๊ปใหญ่มากที่ตื่นนะคะกรุ๊ปแรกกรุ๊ปที่2เนี่ยเป็นกรุ๊ปที่น้อยมากที่ตื่นนะคะ เพราะฉะนั้นสมัยนั้นที่เราตื่นเนี่ยคนจะไม่เข้าใจ คนก็นึกว่าเราเนี่ยบ้าๆบอๆตลกหรือไม่เข้าใจเวลาเราพูดเกี่ยวกับการตื่นรู้หรือเกี่ยวกับ awakening ascension เนี่ยเขาก็งงมากน่าดูเลยอะไรนี่เราพูดอะไรบ้าๆบอๆซีซัวใช่ไหมคะครอบครัวเพื่อนจะไม่เข้าใจคุณหรอกหรือไม่เขาก็อยู่ห่างคุณนึกว่าคุณนี่แบบติงต้องบ้าๆแต่จริงๆไม่เลยค่ะเพราะว่าทุกๆคนเนี่ยจะมีประสบการณ์ของตัวเองที่ว่าแบบว้าวดาวน์โหลดขึ้นมาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเคนะคะวิดีโอนี้ก็จะสั้นหน่อยเพียงแต่ว่าจะบอกประกาศนะว่าเนี่ยตื่นเต้นหน่อยนะคะเราจะมีชั้นอันนี้ offer ให้เสนอให้นักเรียนทุกคนได้เรียนด้วยนะคะแต่ชั้นนี้ไม่เกี่ยวกับชั้น 26 โปรแกรมนะต่างหากเลยนะคะโอเคค่ะขอบคุณมากนะคะแล้วยังไงก็แชร์คลิกไลค์แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ